ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ SHOWCASE วันนี้ผมอยู่กับโปรพานะครับที่สนามกอล์ฟ Royal Hills ที่นครนายก ซึ่งผมมั่นใจว่าคนเล่นกีฬาน่าจะคุ้นกับนครนายกถึงระดับหนึ่ง บางคนอาจจะขี่จักรยานมาโซนนี้
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นขี่จักรยานไม่ก็ ATV โอ้ล่องแก่งคือต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองแห่ง adventure
ดินแดน adventure เลย ถ้าคนเล่น adventure อะไรสักอย่างเนี่ย หรือแม้กระทั่งจริงๆแล้วไม่
ใช่
adventure นะ ต่อให้ชอบพาครอบครัวไปเที่ยวน้ำตก แถวนี้ก็คือสถานที่ที่น่ามา
ใช่ครับคือมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะและที่สำคัญที่นี่
แล้วเราคนนักกอล์ฟเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องไปหาที่พักที่อื่นเลย Royal Hill พักนอนในสนามกอล์ฟนี่แหละ
ครบทุกอย่าง
สูตรเดิมเคยเจอแฟนรายการคนหนึ่ง เดินตีกอล์ฟคนเดียวตอนเช้าประมาณ 6:30 แล้วขับผ่านเขาก็รีบเรียกทักเลยเขาบอกผมตามสูตรโปรเป๊ะ พาครอบครัวมา แล้วก็ตอนเช้าเขายังนอนกันอยู่ยังไม่ตื่นก็จะตื่นไปกินอาหารเช้าประมาณ 8:30 9 โมง
ครับ
นักกอล์ฟเราก็ซัด 6 โมงก่อนเลย ตีคนเดียว ซึ่งกอล์ฟคนเดียวเนี่ย ไม่ถึง3 ชั่วโมงก็เสร็จนะ
โอ้เร็วแน่นอน
ถูกไหม
ใช่ครับ
ได้ไปพักผ่อนกับครอบครัว ได้มีโอกาสเล่นกอล์ฟด้วย ออก 6 โมง 9 โมงเสร็จกลับขึ้นไป
ทานข้าวพร้อมครอบครัว
อาบน้ำทานข้าวพร้อมครอบครัว ชีวิตไม่มีอะไรด้อยเลย ได้ตีกอล์ฟเพิ่มอีกต่างหากนอกจากเวเคชั่นครอบครัวแล้ว
อืมฮึ ถูกต้อง
ทีนี้ adventure เพลิน ลงสนามกอล์ฟอาจจะมี adventure บ้าง เช่นนี้เป็นต้น ซึ่ง adventure ประเภทนี้นักกอล์ฟต้องมีเจอช็อตที่น่าประทับใจที่โปรพาหยิบมาคุยก่อนหน้านี้คือช็อตของรอรี่แม็คอิลรอย
ถูกต้องครับคือต้องบอกก่อนวันนี้คือธีม รอรี่ Day เลยคือ ช็อตสุดยอดของแม็คอิลรอย เกือบทั้งหมดที่เขาชื่นชอบว่ามันมีอะไรบ้าง
แล้วเจ้าตัวเป็นคนพูดเองเลยใช่ไหม
เจ้าตัวเป็นคนบอกเลยว่านี่คือ the best shot
ที่เขาสามารถทำได้
ที่เขาสามารถทำได้แล้วก็รู้สึกว่าเขาประทับใจมากๆก็เลยหยิบยก มาในวันนี้
ผมว่าเอางี้แล้วกัน คนนี้ไม่ใช่รอรี่แม็คอิลรอย คนนี้ก็ไม่ใช่รอรี่แม็คอิลรอย อาจจะเป็นรออะไรก็ไม่รู้ <laughs> รอเรือรอริงอะไรอย่าง เพราะฉะนั้นจะให้มาวัดผลงานเหมือนรอรี่เลยเนี่ยก็คงไม่ใช่ เดี๋ยวมาเล่นเกมกันดีกว่า
อือฮึ
คุณมีโอกาส3ลูกเอาลูกที่ดีที่สุด
โอเค
ผมมีโอกาส3ลูกเอาลูกที่ดีที่สุด เรามาแข่งกันเอง แต่สถานการณ์ตามรอย รอรี่
โอเค
เริ่มพูดยากแล้วเนี่ยรอรี่รอ
รอรี่
ครับ
โอเคก็พูดเลยว่าช็อตแรกที่เราจะลองเล่นดูเดี๋ยวจะลองแข่งกันดูนะครับแต่ว่าช็อต
ของจริงเกิดขึ้นที่ไหน
ที่แข่งในการ WGC Bridgestone ปี 2014 ครับคือ tee shot ออกมาเลย tee shot แรก รวบเข้าซ้ายเลยจริงๆแมตช์ในรายการนั้นเขามีลุ้น
อือฮึ
พอรวบเข้าซ้ายเสร็จ ช็อต2คือต้องตีลอดช่องต้นไม้คือ
คือ
ต้องพุ่งต่ำ ลอดรูต้นไม้
อืม
แล้วช็อตนั้นคือเขาบอกประทับใจมากคือ ลอดได้พุ่งได้ตกในตำแหน่งที่ดีวิ่งเข้าไปเกือบ give ครับ
โอเคสิ่ง
ของเขาเกือบ give
ของเขาเกือบกิฟต์
โอเคพูดไว้ก่อน
ของเราใครใกล้กว่าชนะ
โอเค
เอาลูกที่ดีที่สุดวัด
น่าจะดีเพราะถ้างั้นอาจจะต้องยืนทั้งวัน
ไม่มีความจำเป็นต้องแหวกซ้ายขวาพี่ว่าแค่กดให้มันต่ำกว่ากิ่งนี้ก็ถือว่า
โอเค
ใช้ได้แล้วและเป็นสถานการณ์จริงที่แฟนรายการสามารถจะเจอได้ครับเพราะถ้าเกิดมาเล่นกอล์ฟที่ Royal Hill และ Tee Off หลุมแรกหลุมหนึ่ง บนแท่น Tee Off บนเนินข้างคลับเฮาส์เนี่ยแล้วปรากฏว่าดึงเข้าซ้ายไปหน่อยหรือรวบเข้าซ้ายไปหน่อยคุณจะเจอกับ ต้นไม้ที่สวยงามต้นนี้
ต้นจามจุรี
ขอนำเสนอเลยว่าด้วยสายตาแล้วมีความสวยงามผมประทับใจมากแต่ถ้าลูกหัวจบอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีความหนักใจมากตามมาว่า โอ้โห
แต่เชื่อว่าเป็นจุดยอดฮิตเลย
มันต้อง นั่นดิผมว่านะ
ของหลุมนี้เพราะยอดฮิตเลยเพราะว่าถ้ามองไปหลุมนี้ภาพรวมก็คือขวาเป็นบังเกอร์
ครับ
ซ้ายคือต้นนี้
เพราะฉะนั้นถ้าคนหนีบังเกอร์ก็จะมาเจอจามจุรี
ถูกต้อง
โอเคเอ๊ะคุณเด็กจุฬาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องเลยทราบ
เพราะฉะนั้นผมรอดจามจุรีแต่คุณต้องชนจามจุรีถูกไหม
งั้นผมก็แพ้
ไอ้ผมก็จุฬาแป๊บหนึ่งเหมือนกันไหม <laughs> อ่ะเรามาลอดรับจามจุรีกันสถานการณ์แรก
โอเค โอเค
แชร์เทคนิคนิดนึงผมกะเหล็ก6ตกก่อนลันเข้า สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือ มันอย่าติดอยู่ในรัฟกับมันอย่าซันเข้าซ้ายตกทรายอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะยอมพลาดขวา
โอเคแต่ผมห่วงอย่างแรกเลยของผม ความคิดผมคือหนึ่ง ระยะก่อนผมดูระยะ
อือฮึ
นี่ประมาณสัก120 120 125โดยประมาณแต่อย่างโจทย์แรกคือ
อือฮึ จะชนไหม
ถูกต้องคือจะไม่ต้องการชนเลยคือ ถ้าพูดตามทฤษฎีองศามันยังสามารถพุ่งลอยชนได้
ยังสามารถโดนได้
ถูกต้องแต่ว่า
แต่ของเหล็กของคุณเหล็กอะไรอ่ะ
ผมเหล็ก7
7โด่งกว่าผมอีกนี่ผม6
แต่ผมก็มีวิธีของผมโดยหนึ่งก็ตำแหน่งลูกและชัดเจนคือต้องทิ้งไว้ขวาแน่นอนแล้วเพราะว่า มุมที่เข้าคือต้องการมาในมุมที่ค่อนข้างชันแล้วก็ ลูกต้องพุ่งออกไปก่อนแล้วอย่างแรก
พุ่งต่ำออกไป
โจทย์แรกคือพุ่งต่ำออกไปโจทย์2เรื่องของระยะ
อือฮึ
ผมคิดว่าเหล็ก7เนี่ยน่าจะพุ่งแล้วก็ยังมีลูกที่เหินลอยขึ้นไปได้
อือฮึ
ก็คือพอยก็คือพยายาม1ยืนตำแหน่งลูกให้ถูก2พยายามจบให้รู้สึกว่าค่อนข้างต่ำ
อือฮึ
คือจะไม่ใช่
ไม่เอาขึ้น
full swing คือต้อง
อือฮึ
กดให้ต่ำ ไอเดียโดยประมาณขนาดนี้ ผมว่าขอโชว์เลยดีกว่า
เชิญ เชิญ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  โหดูดีอะ สวยมาก โจทย์ที่1คือต่ำกว่ากิ่งไม้ไม่โดน โจทย์ที่2คือลอยไปพอสมควรและโจทย์ที่3คือถ้าพลาดคือพลาดขวา โอเคเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเข้าไปออนดำสวยงามเหมือนรอรี่แต่ ออกจากสถานการณ์ที่เล่นยากไปอยู่ในโอกาสที่มีโอกาส นี่ไงเบียดซ้ายกว่าเดิมเฮ้ยพี่ว่าสวยกว่าเดิมมาด้วยนะเนี่ยทำเล่นไป ก็ต้องเสี่ยงขึ้นตามบทเรียน เราไม่เน้นเทคนิคเราเน้นดวง
โอ้โห
สู้โว้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ได้วัดนะทำเล่นไป ชีวิตจะต้องเสี่ยงขึ้นละ
อืม
เพราะลูกแรกใช้ได้ถูกปะ
ถูกต้อง
ลูกนี้จะต้องทะลุรับ เนี่ยเรียบร้อย
ลูกนี้ดูดีมากดูดีมากครับ เฮ้ย
คือผมบอกคุณตอนนั้นไงว่าเทคนิคผมคือดวง เพราะว่าท่านผู้ชมครับ
ไม่แต่
ของโปรพายมาเนี่ยจมไง บังเอิญมาอยู่ในจุดที่ ลูกจม
คือ ไม่หรอกในมุมก็คือมาในทิศทางเดียวกันนี่แหละแต่ว่า
แนวเดียวเลย
อืม
แต่ถ้าคุณไม่จมเนี่ย คุณเด้งต่อมาอีกแค่หลากับอีกนิดหนึ่งก็เท่ากันแล้ว แล้วมันจมซะก่อนมันก็เลยหยุด ก็เลยกลายเป็นผมใกล้กว่าลูกนี้
โอเคลูกนี้ใกล้กว่าอยู่แล้วก็มองแล้วรู้แล้วแต่มาในทางแต่ลูกพี่เจคือมาแบบไม่มีสปรินไงมาแบบม้วนอ้อมด้านข้างมาแต่ของพาเนี่ยออกแนวคัดๆนิด
เหล็ก7กับเหล็ก6
ๆเหล็ก6ต้องวิ่งกว่า
เหล็ก 6มันก็วิ่งกว่านี่ไง
ถูกต้องถูกต้องแล้วพอดีเลย
ไอ้
ถ้าผมใช้เหล็ก6
คลายตัวจากรับออกมามากกว่าหน่อยนึง
<laughs> ผมอาจจะวิ่งใกล้กว่า โอเค
สถานการณ์ทางขวาอันนั้นปูพาใกล้กว่าผมขวามากไปพาใกล้กว่านั้นลูกนั้นแน่นอนเพราะเสมอ
อือหือ
อีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งไม่ต้องมองเพราะว่าชัดเจนแล้วว่าคุณพี่ใกล้กว่าแน่นอน
อันนั้นทะลุ
คือตกมาดีแล้วก็วิ่งผ่านกรีนคือมาในมุมที่ดีมาก
กรีนไปเลย
อย่างที่
มากกระดวง
ได้ฟังมาจริงๆว่า ถ้าแข่งในรายการเนี่ย ยังไงพี่เจต้องชนะ
18หลุมผมแพ้แน่นอนผมรับประกันได้ไม่ว่าจะแป้งอุ๋ยพาผมไม่ยอมคนเดียวคือวิน
<laughs>
แต่ถ้าในรายการนะ น่าลุ้น <laughs> ออกกล้องทีไรเราดูเหมือนเก่งทุกทีอะ ตอนนี้นำ 1-0 นะครับ
โอเคพี่เจนำหนึ่งเดี๋ยวเจอ
เหลือ 2สถานการณ์
ถูกต้อง
ไปกันต่อ สถานการณ์ที่2ที่รอรี่บอกว่าประทับใจในผลงานของตัวเองที่เราหยิบยกมาคุยกันในวันนี้
ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่บอกว่า อันนี้ถ้าใครไปเปิดใน YouTube ดู ก็คือบอกว่านี่คือ the best shot ที่รอรี่ขึ้นเลยจะกด best shot ของรอรี่นี่อันนี้จะขึ้นเป็นอันแรก
โอเค
เกิดขึ้นที่ ฮ่องกงโอเพ่น
ครับใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ใช่ครับก็คือปี 2012 คร่าวๆโดยประมาณน่าจะใช่แหละแล้วก็ เพลย์ออฟทั้งหมด 2 ครั้ง
อือฮึ
ครั้งแรกเพลย์ออฟกัน 3 คนลินเวนถัง รอรี่ โมรินารี
โอเค
โมริตัดออกไปเหลือแม็กกันรอยกับลินเวนถัง เป็นช็อตที่คือ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าแม็กกันรอยไม่แชมป์แต่เป็นช็อต
เพย์ออฟแพ้
เพย์ออฟแพ้แต่เป็นช็อตที่บอกว่าแพ้ก็จริงแต่ประทับใจที่สุดสถานการณ์แย่กว่าคือตี tee shot ออกมาหลุดซ้ายมาเยอะมาก
เหมือนที่เรามายืนตรงนี้แหละ
โอ้โหนี่ก็ต้องบอกก่อน
หลุดซ้ายมีต้นไม้มีถนนทางไปธงชัดๆไม่ได้
อันนี้กว่าจะหาได้ยากมากยากมาก
ยากอยู่นะตอนนี้ บอกแล้วห้ามมานะเพราะถ้าบอกแล้วมาจะเจอยากเหมือนเรานะ
ครับ
นี่หลุมอะไรเนี่ย
หลุม 5 Royal Hill
ของ Royal Hill หลุดซ้ายถ้าเกิดช็อต2ใช่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
ใช่ อันนี้แต่อาจจะต้องระยะประมาณแท่นขาว
อือฮึ
ถ้าหลุดมา โอเค คือลอรี่ต้องตี คือเป็น100 กว่าหลาที่จะต้องตีหักคอ คือออกไปประมาณ 50 หลาแล้วหัก
อือฮึ
เข้ามา on
อืม
คือโจทย์คือ 1 ระยะสั้น
ครับ
แต่ต้อง duck hook
ผมไปก่อนเลย
เฮ้ย
กลับมาไหม
กลับ
กลับแต่มันไม่ได้เลี้ยวอย่างเขาไงของเขามันสวยกว่า
โอ้โห อันนี้คือ ผมว่าสุดนะ ผมก็ได้ใน
ดวง <laughs> ไม่ชนต้นไม้ได้ดวง
นี่คุณดวงสองหลุมแล้วเหรอ พูดเรื่องดวงอีกแล้ว
ฮะ เฮ้ยแนวเดียวกันเลย
โอ้โห
แนวเดียวกันเลย ผมอาจจะโดนคลีนกว่าหน่อย
คือ ผมหม่งโลกก่อนเลยอะลูกนี้ <laughs> คือด้วยความที่พยายามจะสะบัดตัวผมหม่งโลกก่อนเลยคือไม้คำว่าหม่งโลกคือไม้ซัดพื้นก่อนยังไม่โดนลูกเลย
โดน หลังลูก ท่านผู้ชมครับหลายครั้งแล้วครับออกรายการ TeeOff มาเนี่ยผมมักจะออกมาดูดีกว่าโปรผู้รับเชิญหรือว่าโปรที่ฝีมือสูงกว่าผมมหาศาล ผมถึงบอกไงผมมาด้วยดวงผมไม่รู้ว่าไปเป็นอะไร คือถ้าเล่นนานๆผมแพ้แน่นอนผมรับประกันผมมั่นใจแต่วัดกันช็อตต่อช็อตช็อตเดียวแล้วดวงมาช่วยเนี่ยนะมันไม่แน่หรอกนาย <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห ยอมรับเลยนี่คือไม่ต้องดูเลยลูกนี้คือ
แต่จริงๆแล้วอันนี้นะถ้าเมื่อกี้คุณไม่โดนหลังลูกนะผมว่า สูสีมากเพราะว่าทิศทาง flight ball ทุกอย่างมันเหมือนกันได้เลยนะมันแค่เบากว่า
แต่เอาละบทสรุป
เราเหลืออีกหนึ่ง challenge
นี่ไม่ต้องดูเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปวัดแล้ว
ผมยอมเลย
<laughs> Thank you
โอ้โห
เหลืออีกหนึ่งอัน
โอเค
เหลืออีกหนึ่งอัน สถานการณ์สุดท้ายที่เขาประทับใจช็อตของตัวเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกช็อตหนึ่งครับก็คือ ช็อต2พา5ใน WGC Cadillac
ครับ ตกทราย
ตกทราย ระเบิดขึ้นไปลงหลุมเลย
แต่วันนี้
เป็นอีเกิล
เรารีบแตะเลย
แต่วันนี้
เราแพ้ชนะกันที่ใกล้หลุมพอเพราะเราไม่ใช่รอรี่
โอเค รอแล้ว
<laughs> ร่อแร่มากกว่า
โอเคสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่า
ธงปักต้องบอกก่อนเลยว่า คุณบอกก่อนแล้วกันผมจะไม่แย่งคุณบอกก่อนให้คุณบอกก่อนนะ
สถานการณ์ก็คือ ไม่มีอะไรผมไม่อยากพูดเพราะว่าผม แพ้คุณมา2ช็อตแล้วผมพูดอะไรไม่ออกฮะตอนนี้สถานการณ์
ยอดอยอดอยอดอผมยกให้ถ้าคุณชนะถือว่าจบ
โอเคขอยอดอแล้วกัน
โอเค ในแง่ผมต้องบอกก่อนว่า ทีม Royal Hill น่ารักมากนะครับอำนวยความสะดวกให้กับรายการทีออฟมาเจาะหลุมใหม่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เราต้องการ ท่านมาเล่นแล้วท่านไม่เจอหลุมตำแหน่งนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะเขาไม่เจาะตรงนี้กัน
ใช่ครับ
มันทารุณหัวใจไปนิดนึงแต่เพื่อวัตถุประสงค์ของความคล้ายรอรี่
ใช่บังเกอร์สูง
เราทำ บังเกอร์สูง
ที่ตกน้อย
ธงอยู่แค่นี้เอง
ห่างจากขอบไปคือใกล้มากครับห่างจากขอบ 3-4 หลา
ผมให้คุณเลือก คุณจะก่อนหรือคุณจะหลัง
ผม honor แล้วกันฮะ
โอเค
เชิญครับ ผมอนุญาตให้
ดอกคนใหม่เข่า
แต่ว่าถ้าจะลายอย่างนี้ผมว่าให้วางดีกว่า
ฮะ
เพราะลูกของลอรี่จริงๆแล้ว
ลายดี
ลายดีมาก
โอ้โห
แต่มันยากจริงต้องยอมรับว่า1สูง2ที่ตกน้อยมาก
โอ้โห นี่ถ้าถึงกับลงนี่เหมือนรอรี่เดย์เลยนะครับยอดเยี่ยม สมกันแล้วกับยอดอ
ขอบคุณมาก
ถือว่าเสมอกันแล้วแต่ละช็อตที่เอามาเล่นวันนี้ก็คือช็อตที่รอรี่เป็นคนพูดว่าเขาประทับใจของ ผลงานของตัวเอง
ใช่เป็นช็อตที่บอกเลยว่าสุดยอดคือหนึ่งในนักกอล์ฟ ในตำนานที่จะทำได้
ระเบิดทรายมีลงมุดออกไปฮุกออกไปผลงานดีหมดสวยจริงๆสมราคาอดีตมือหนึ่งของโลก
จริงๆ ใช่ครับ
นะครับเราก็มาขำๆเล่นๆกันเองนะครับแต่ว่าถ้าแฟนๆรายการมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับที่เราเจอก็หวังว่าคงจะเล่นได้ดีมากกว่าที่เราสามารถทำได้
ครับ
โชคดีครับ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง